อีสองตัวแกงกูมาอีควาย คนบ้านสุดคืออีหนุ่มค่ะ
ผอมก็ได้ถ้าเกิดเท่แล้วสูงโปอูอีดอกเอาจริงกูชอบหมดเลย
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะ just say it.
คิว แอนด์ เอ กับ Powerpuff Gay ค่ะ เป็นคนเกิดที่พระนครศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็มีพี่น้องสามคนค่ะ เราเป็นคนสุดท้องนะคะ มีพี่สาวสองคนค่ะ
ก็อายุเข้ายี่สิบเก้าแล้วค่ะ อยู่ที่อุบลราชธานีค่ะ มีน้องสาวคนหนึ่งค่ะ
เป็นคนจังหวัดแปร่เจ้ามีพี่น้องอยู่สองคนเจ้า แล้วก็ตอนนี้อายุสามสิบ สามสิบสี่ปีเจ้า
เป็นคนเกิดจังหวัดระยองครับผมอายุตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์แล้วก็มีพี่น้อง สี่ คน
ความฝันสูงสุดก็คงอยากจะอยู่บ้านหลังเล็กๆหลังนึงค่ะ มีหมาสองตัว แล้วก็ทำอะไรเล็กๆน้อยๆที่สำคัญคือมีเงินค่ะ
การดูแลคนในครอบครัว แล้วก็ดูแลดูแลตัวเองรอดค่ะ
อยากมีผัวค่ะ จริงๆ นี่คือความฝันสูงสุดเลย เพราะตอนนี้อย่างอื่นอ่ะมันเริ่มเห็นละ ตอนนี้สิ่งที่อยากเดียวคือมีผัว
อยากอยากมีบ้านครับอยากมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพครับผมแล้วก็ว่าใช้เป็นแบบสตูดิโออะไรอย่างนี้กับเพื่อนๆ
จริงๆแล้วขอให้เทรนเป็นตัวกำหนดดีกว่าค่ะว่าเราอยากทำอะไร แล้วก็จริงๆแล้วเราก็ถามว่าตามเทรนไหมจริงๆ Powerpuff Gay ไม่ใช่เพจที่ตามเทรนมากเท่าไหร่ แต่ว่าอะไรที่มันรู้สึกว่าสนุกน่าสนใจมีสาระอะไรเงี้ยเราก็เอามาทำกันอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถามว่าสิ่งที่อยากทำในปีนี้หรืออยากทำมานานแล้วเนี่ยก็คือ Powerpuff Ghost ที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องผีเนี่ยอยากทำเพราะเรารู้สึกว่ากระเทยกับผีเนี่ยเป็นเรื่องที่ตลกค่ะ
มันต้องดูกระแสด้วยว่าอะไรมาอะไรไม่มาอะไรควรเล่นอะไรไม่ควรเล่นค่ะ ถ้าจะอะไรที่ไม่ควรเล่นแต่คนอื่นเขาเล่นกัน นี่ก็ไม่กล้าเสี่ยง
แล้วแต่อีใหม่เลยค่ะ แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่เพื่อนเลย คือกูก็มีหน้าที่อ่ะมึงอยากทำอันนี้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวกูคิดต่อให้อ่ะแล้วแต่มึงเลยอีใหม่อืม
แล้วแต่สองคนนั้นเลยจ้ะแล้วแต่พี่อาร์กับพี่ใหม่เลยจ้ะเพราะว่าเขาคิดอย่างเดียวกูทำตามเขาจ้ะ
Facebook ค่ะ
เกิดจากว่าเต้กับใหม่เนี่ยเราอยู่เอ่อ Take Guy Out Thailand มาด้วยกันค่ะ แล้ววันหนึ่งเนี่ยเต้ก็โทรมาชวนใหม่ว่าพี่ใหม่เรามาทำเพจกันไหมซึ่งจริงๆใหม่คิดในใจอยู่แล้วว่าเราจะมาทำเพจกัน ก็ตัดสินใจว่าโอเคเต้พี่นอนคิดมานานแล้วเหมือนกันงั้นตัดสินใจที่จะ มองและคือเรามองคนใน Facebook แล้วว่าเราจะเลือกใครเราก็เลยเล็งหนุ่มกับอาร์ตแล้วก็ดึงทั้งสี่ทั้งสองคนเข้ามาร่วมทีมค่ะ
รู้จักกันได้ไงนี่ก็ มี Facebook พี่ใหม่ตั้งแต่เรียนมหาลัยแล้ว และทีนี้ก็แค่แบบแซวกันในรูป เวลาลงรูปก็แซวกันเพราะนางก็เป็นคนตลกเพราะหน้านางตลกนะคะ แล้วก็
ไม่ได้ขายตลกค่ะ
นั่นแหละค่ะแล้วก็มีอยู่มาวันหนึ่งพี่ใหม่ก็ทักมามึง ทำเพจกันไหมเดี๋ยวกูจะชวนประพังตอนนั้นเราก็เออเราเริ่มติดตามประพังมาแล้วในระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบอกโอเคดีแม่ก็เอาดิก็มานัดเจอกันก็เลยทำเพจ Powerpuff Gay ขึ้นมา
ด้วยที่ว่าเราเคยทำงานกับพี่ใหม่มาก่อนอย่างเงี้ยครับแล้วก็เคยแบบมีสักพักนึงคืออยากเคยทำงานครั้งนึงมาแล้วอยากทำงานอีกอยากทำงานด้วยกันอีกก็เลยแบบเฮ้ยเรามาทำอะไรสักอย่างหนึ่งมาแล้วพี่ใหม่บอกว่าไม่เต้พี่คิดไว้แล้วมันต้องมีกลุ่มที่ทำงานแบบนี้ตลอดเขาก็เลยแบบพี่เล็งไว้สองคนก็คือเป็นพี่หนุ่มกับพี่อาร์ตแล้วก็กลายมาเป็นปึ้ง Powerpuff Gay ขึ้นมาครับ
ก็คงจะย้อนกลับไปเหมือนคำถามแรกเพราะว่าจริงๆเราไม่ได้อยากมีชีวิตที่วุ่นวายมากเพราะทุกวันนี้มันเหมือนกับมันเราเจอสังคมที่วุ่นวายมามากมายอยู่แล้วเราอยากอยู่เพียงแค่บ้านหนึ่งหลังหมาสองตัวแล้วก็มีเงินเท่านั้นเองค่ะ
นี่ก็อย่างที่บอกเหมือนข้อแรกค่ะเลี้ยงครอบครัวได้เลี้ยงตัวเองรอด แล้วก็ไม่เป็นภาระของคนอื่นนี่แหละค่ะ
ความฝันในอนาคตก็คงจริงๆอยากจะประกวดนางสาวเชียงใหม่นะ
ก็อย่างที่เคยบอกครับอยากมีบ้านสักหลังนึงแล้วก็ทำเป็นสตูดิโอส่วนตัวเพื่อที่จะแบบอ่ะเอาเพื่อนๆมาทำคอนเทนต์ที่บ้านบ้างเพราะถ้าเราอยู่บ้านคนเดียวมันก็เงียบอะเนาะเอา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 เสียงเอาเสียงแบบโด่งดังมาอะไรให้มันบ้านมีสีสันบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ดีกว่า
คอนเทนต์เอ่อเป็นแฟนกันหนึ่งวันค่ะ
โหชอบทุกอันเลยอะแต่ที่เหมือนใหม่อันนึง
ตอแหลค่ะเมื่อกี้มึงบอกชอบเหมือนกู
ไม่ก็บอกว่าชอบเหมือนอันชอบเหมือนทุกอันเลยแต่ว่าชอบเหมือนใหม่ก็คือไอ้อยากมีแฟนเห็นไหมเห็นไหมความฝันสูงๆก็อยากมีแฟนคอนเทนต์ก็อยากมีแฟนก็ชอบ
ชอบอ่า อะไรวะมันเยอะ cover เพลง อืม cover เพลง
ชอบโฆษณาของของ cosmetic อันหนึ่งครับผมชอบงานของวิวารีครับเพราะทำเอง ชอบมาก
คนบ้าที่สุดต้องเป็นประพังกรค่ะส่วนใครแพงที่สุดนั้นดูที่สร้อยค่ะ
ประพังกรค่ะประพังกรจะบ้าที่สุดแล้วก็ใครดูแพงสุดก็จะเป็นก็ตัวเองอยู่แล้วป่ะใครก็อยากให้ตัวเองแพงป่ะโอ้ไม่แพงหรอกก็ก็พอได้อยู่
อีสองตัวแกงกูมาอีควายคนบ้าสุดคืออีหนุ่มค่ะ
แล้วใครสวยที่สุดคะ
ต้องถามอีกเหรอคะอีใหม่สิคะ
เฮ้ย
อ่าเราเชื่อว่าทุกคนในเพจรู้ครับว่าเป็นใครที่บ้าที่สุดเราก็จะไม่พูดกันในที่นี้เนาะเพราะมันอยู่แถวนี้อ่าส่วนใครที่สวยที่สุดก็ก็ไม่ต้องบอกครับ
มันทุกคนเลยอะเพลง
คือเรามองว่าการที่ทั้งสี่คนมารวมตัวกันเป็นความลงตัวที่พอเหมาะพอควรทั้งหมดพอดีหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครีเอทีฟไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสไตลิสต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูเรื่องพ็อปหรือแม้จะตั้งทักตากล้องหรือตัดต่อทุกคนมีความลงตัวของทั้งสี่คนที่รวมกันกลายเป็น Powerpuff Gay ค่ะ
ก็ก็ต้องบอกเลยว่ารู้สึกดีมากๆที่ได้ รู้จักกันนะคะเพราะว่าดิฉันก็เป็นเด็กต่างจังหวัดนะคะได้มาอยู่กรุงเทพเพราะว่าผู้ชายนะคะแล้วก็ก็ไม่มีเพื่อนเลยแล้วก็จะมาหาเพื่อนที่นี่แล้วก็มาได้อยู่แล้วก็แบบสนิทที่สุดแล้วค่ะในกรุงเทพ
เหนื่อย เหนื่อยเอาจริง
เออเหนื่อยจริง
เหนื่อยทุกครั้งที่เจอกันอ่ะมันจะต้องเหนื่อยว่ามันต้องมีงานที่ต้องคิดต้องแบบทำนู่นทำนี่มีปัญหาต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยแต่มันอยู่ในบนพื้นฐานของความสุขค่ะ
ก็ไม่รู้ว่าเป็นวิบากกรรมหรือเป็นพรจากสวรรค์นะครับที่ทำให้เรามารวมกันอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ก็ดีใจมากๆที่ได้ทำกับทำงานกับพี่ๆทุกๆคนครับเขาสอนให้เราโตเขาสอนให้เราคิดเขาสอนให้เรารู้จักการเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเขาสอนในสิ่งที่เราแบบ ไม่รู้ด้วยอะไรแบบนี้ครับบางอย่างที่เราไม่รู้ว่าเราทำได้แต่เขาพยายาม push up ให้เราทำได้อะไรเงี้ยครับผม
อ่อยผู้ชายมีหลายแบบนะคะแต่ถ้าเกิดว่าให้เราเลือกตอบเราขอตอบเป็นการอ่อยข้างนอกดีกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราใช้วิธีนี้กับผู้ชายเสมอเวลาไปเที่ยวกลางคืนนะคะเราจะทำตัวให้สนุกสนานร่าเริงให้ผู้ชายรู้สึกว่าอุ๊ยตรงเนี้ยดูน่าสนใจจังแล้วก็เข้ามาหาเราค่ะ
ไม่เคยอ่อยเลยอะเพราะว่าเราก็ไม่เคยได้เพราะว่าเราก็ปล่อยเบอร์ตลอด
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าอยู่ในผับอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบเดินไปใกล้ผู้ชายแล้วก็ทำของตก
อุ้ยละครมากเลยอะ
แล้ว แล้วก็ก้มอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็ให้กระโปรงสั้นมันเปิดออกมา
ละครช่องเจ็ด
จะบอกยังไงครับพอดีไม่เคยแบบไม่เคยทำอะไรเลยก็เลยแบบ ไม่ไม่เคยเลยครับเรื่องนี้เป็นศูนย์มากต้องถามพี่ๆที่เหลือครับ
สเปคหนุ่มๆจริงๆเป็นคนชอบผู้ชายเท่ค่ะเออผิวดำอะผมสั้นหมี่ก็ได้ผอมก็ได้ถ้าเกิดเท่แล้วสูงโปอูอีดอกเอาจริงกูชอบหมดเลย
อ้วนค่ะ อ้วนเลยแล้วอ้วนยิ่งอ้วนร้อยโลยิ่งยิ่งดีเออชอบชอบอ้วนอ้วน
จริงๆแล้วชอบเด็กเป็นคนชอบเด็กชอบเด็กกว่าแล้วก็ชอบคนกวนตีนอะไรอย่างเงี้ยชอบแบบว่าเฮ้ยแกล้งเราดิอะไรอย่างเงี้ย
เป็นคนชอบคนดูแลตัวเองเป็นคนชอบคนเขาเรียกอะไรรูปร่างดีนิสัยดีแล้วก็เป็นคนแบบขี้ take care อะไรเงี้ยจะเป็นคนแพ้เป็นคนแพ้คนที่ชอบแบบเอาใจอะไรเงี้ย
จริงๆต้องบอกเลยว่าวีรกรรมไม่ค่อยมีค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในกรอบแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างเรียบร้อยส่วนใหญ่อะเพื่อนสาวที่เป็นตุ๊ดด้วยกันเนี่ยจะมีวีรกรรมที่สนุกสนุกแซ่บๆแล้วมาเล่าให้เราฟังเยอะมากกว่า
วีรกรรมแปลกๆอ่ะมีเยอะค่ะแกล้งผู้ชาย กับเพื่อนกระเทยแกล้งผู้ชายแบบเวลาเข้าค่ายลูกเสือเข้าค่ายแล้วก็จะโยนหินให้เต็นท์มันพังอย่างเงี้ยมันก็โดนทำโทษไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงป่ะ ชอบเอาหางหมา มาแปรงฟัน
เคยเกือบเผาบ้านครับ เคยเกือบเผาบ้านเพราะว่าตอนนั้นเป็นคนที่ชอบเล่นไฟมากแล้วก็เอาเชิงเทียนที่ไปไหว้พระเอาไปโยนใส่ถังขยะแล้วลงมาข้างล่าง แล้วก็สัญญาณไฟก็กิ้งขึ้นมาแล้วพ่อก็มาแล้วก็ด่า ด่าก่อนแล้วก็ค่อยไปไปดับไฟ
ค่ะสำหรับคำถามนี้นะคะมันขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นเราหมดไฟหรือยังนะคะถ้าเกิดว่าเราหมดไฟแล้วเรารู้สึกว่าเราทำกันมันเต็มอิ่มแล้วเนี่ยเราหยุดทำก็ไม่เสียหายอะไรแต่ถ้าเกิดว่าต้องมีใครคนหนึ่งออกไปแล้วเรารู้สึกว่าเรายังหาคนทดแทนกลับมาไม่ได้เราก็จะทำเหลือจำนวนที่เราทำกันต่อไปค่ะแบบแม้ว่าเออณตอนนั้นคือในในจุดที่เราไม่เขาเรียกว่ายังไม่หมดไฟอยากทำต่อนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะทำต่อไปค่ะ
อยากทำต่อ แต่ก็ต้องคุยกับคนที่จะออกให้ได้มากที่สุดเพราะว่าถ้ามันไม่ครบสี่ถ้าเอาคนอื่นมาแทน มันก็ มันก็ไม่พูดไม่ถูกอ่ะแกมันก็ต้องต้องรอดูในวันข้างหน้า อีกครั้งหนึ่ง
ก็คงไม่ทำอ่ะเพราะมันคงไม่ใช่ พี พี จี อ่ะถ้ามันขาดคนใดคนหนึ่งไปเรารู้สึกว่าถ้ามันขาดคนใดคนหนึ่งอาจจะต้องทำใหม่ก็ต้องเป็นชื่อใหม่ ที่ไม่ใช่ Powerpuff Gay เนี่ยสำหรับเรานะ
อืมคงต้องกลับมาประชุมใหญ่กันรอบหนึ่งครับเพราะเรารู้สึกว่ามันไม่สามารถหาใครมาแทนใครได้แต่ว่าแค่ว่าหามาเพิ่มเพื่อเพื่อให้มันจำนวนเท่าเดิมแต่ว่าความสามารถของแต่ละคนมันมันเป็นมันเป็นเอกเทศไปหมดเลยอะครับ ซึ่งแบบอันนี้อาจจะต้องประชุมใหญ่กันแล้วก็ก็ต้องดูว่าในความเหมาะสมว่าถ้าเป็นคนใหม่เข้ามาเราก็ต้องเป็นชื่อใหม่หรือเปล่าหรือว่าถ้ายังเป็นถ้ายังแบบยังสามารถไกล่เกลี่ยกันได้เขากลับมาอะไรเงี้ยเราจะทำอันอันนี้มากกว่า
ความสุขนะคะจริงๆแล้วสุขเนี่ยมันเกิดจากที่ถ้าเกิดเอาเป็นเราส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าความสุขคือการที่เป็นสิ่งที่เราทำแล้วไม่เดือดร้อนใครมากกว่าเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสุขในใจสร้างความสุขให้คนอื่นก็คือความสุขเหมือนกันสร้างความสุขให้กับลูกเพจก็คือความสุขเหมือนกันนะคะแล้วก็พี่เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะไม่มองอดีตค่ะทำแต่ปัจจุบันเพื่อต่อยอดถึงอนาคตค่ะ
คนในเพจคำชมคำกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยในเพจแล้วก็คำชมจากคนที่เจอนี่คือความสุขของเราค่ะ
ก็ความสุขก็คือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักนะคะได้ได้อยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจนี่คือความสุข
ความสุขคือความสุขความสุขของเต้จะคล้ายๆกับพี่คนอื่นคือความสุขทางใจครับถ้าใจเราสุขแล้วเวลาเราไปไหนเราทำอะไรเราก็สุข
จริงๆเป็นคนไม่มีสไตล์ค่ะเป็นคนที่ไม่ดูไม่มีเขาเรียกว่า reference ในการแต่งตัวอยากใส่แล้วก็ใส่แต่ว่าเราจะค่อนข้างชอบเอาความแฟนตาซีของตัวการ์ตูนอะมากลายเป็นอยู่บนเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือสกรีนอะไรอย่างเงี้ยของมันค่ะ
อยู่บ้านน่ะถ้าอยู่ห้องคนเดียวก็จะใส่แค่บ็อกเซอร์ตัวเดียวแต่ถ้าออกมาข้างนอกก็จะมีสองสามอย่างหน่อยกางเกงเสื้อแจ็คเก็ตบ้างหมวกแหละแว่นแหละต่างหูแหละสร้อยแหละอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
เราเป็นคนชอบเสื้อลายอ่ะคือเพื่อนในเพจจะรู้ดีว่าเราแบบอีอาร์ตส่งรูปมาละมันเป็นมึงหรือก็จะเป็นแบบตัวการ์ตูนเป็นสีสันเป็นลายอะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่เสื้อผ้าเราไม่ค่อยมีเรียบๆอืม
อย่างเต้จะเป็นคนที่ชอบสีพื้นอย่างเดียวเลยครับจนพี่ใหม่ด่าว่ามึงเลือกบ้างค่ะมึงไปหาร้านที่มันมีอะไรที่มันแปลกๆใหม่ๆบ้างค่ะ ทุกทุกช่วงทุกสิ้นปีกูจะโดนมาด่าตลอดค่ะ
อยากฝากถึงลูกเพจก็คือว่าขอบคุณนะคะที่ยังติดตามผลงานเราอยู่เรื่อยๆเราอยากทำผลงานออกมาดีๆเรื่อยๆตลอดเวลาแต่เนื่องจากว่าเราทั้งสี่คนเนี่ยมีเวลาว่างที่ไม่ค่อยตรงกันเพราะฉะนั้นเวลามาเจอกันเราจะอัดผลงานที่ดีๆเนี่ยเก็บไว้สต็อกเพื่อให้ลูกเพจได้ดูนะคะอย่าเพิ่งรำคาญพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพิมพ์นั่นพิมพ์นี่เพราะว่าพวกเราเนี่ยพิมพ์มาเนี่ยก็เกิดจากความตลกสนุกแล้วก็สรรสร้างพยายามจะหาอะไรดีมาให้ทุกคนได้รับชมนะคะแล้วก็ขอบคุณกับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นรางวัลหรือว่าอะไรที่คอย support พวกเราทั้งสี่คนด้วยนะคะ
กราบขอบพระคุณทุกคนที่ติดตามเพจ Powerpuff Gay ตลอดเรื่อยมาสองปีเข้าปีที่สามแล้วเนาะก็ อยากให้อยู่เป็นเพื่อนเป็นพี่ และรักกันแบบนี้แล้วก็ support กันแบบนี้ตลอดไปนะคะและพวกเราสัญญาว่าเราจะ ทำคอนเทนต์ต่างๆคุณภาพดีๆออกมาให้รับชมบ่อยๆค่ะ
ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ ขอบคุณทุกการไลฟ์นะคะ แล้วก็ขอให้อยู่กันแบบนี้ไปนานๆเนาะ แล้วรับรองว่าปีนี้ ได้ดูแบบคอนเทนต์อะไรน่ารักน่ารักจากพวกเราแน่นอนค่ะ
ก็ขอบคุณครับผมสำหรับสองปีครึ่งเกือบสามปีที่ติดตามกันมาครับผมยังไงก็ทุกคนก็เขาบอกกันแล้วเนาะว่าเขาจะจะทำผลงานออกมาดีๆเนาะก็พยายามจะไม่ขี้เกียจนะครับผมแล้วก็ถ้าพยายามจะไม่หางานนอกมาเยอะเพราะจะได้ทำงานคอนเทนต์ให้มันออกมาแล้วตรงเวลากับที่มันบอกนะครับ
เย้
ก็ความรักไม่ใช่ความลับถ้าอยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากหรอกนะ just say it.